สวัสดีค่ะ พบกับลิต้า Can Fly ช่วงนี้ก็กลับมาบินเยอะขึ้นแล้วค่ะทุกคนลิต้าออกไปบินเกือบแทบทุกวันเลย เวลาเราออกจากบ้านเจออะไรก็อยากทานไปหมดเลย แต่ทุกคนทราบไหมคะว่าทำไมลูกเรือถึงหุ่นดีกันทุกคนเลย เพราะว่าสายการบินเขามีการกำหนดค่า BMI นั่นเองค่ะ
คือตัวชี้วัดมาตรฐานเพื่อประเมินสภาวะของร่างกายว่า มีความสมดุลของน้ำหนักตัวต่อส่วนสูงอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม
ซึ่งแต่ละสายการบินก็จะมีการกำหนดค่า BMI เยอะน้อยไม่เท่ากันแล้วแต่สายการบินนั้นๆ นั่นเอง ซึ่งค่า BMI เนี่ยจะทำให้ลูกเรือหุ่นดี และมีร่างกายที่แข็งแรง fit to fly ไปบินอย่างปลอดภัยด้วยค่ะ ซึ่งขอแอบบอกเลยนะคะ ว่าก่อนนั้นเนี่ยลิต้าเกือบจะค่า BMI เกินไปแล้ว เนื่องจากตอนช่วงที่บินน้อยๆค่ะ เราอยู่บ้านเยอะใช่ไหมทุกคน ก็ซื้ออะไรมาทาน มีแต่นั่งๆนอนๆ แล้วก็กินๆตลอดนะคะ ร่างกายเราก็ไม่กระชับย้วยแล้วก็ค่า BMI เกือบจะเกินเลย แต่โชคดีค่ะที่ลิต้ามีตัวช่วยดีๆ อย่าง RESTER iSHAKE ตัวนี้เป็นเครื่องกระชับสัดส่วนที่ลิต้า love มาก ๆ เลย จิ๋วแต่แจ๋วมีขนาดเล็กพกพาสะดวก และใช้งานง่ายมาก ๆ เลยค่ะกับ RESTER iSHAKE นั่นเอง เดี๋ยวลิต้าจะใช้งานให้กับทุกท่านได้ชมกันนะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาจริง ๆ ไม่ว่าเราจะนั่งเล่นโทรศัพท์ นอนดู Netflix หรือแม้แต่กระทั่งเมื่อกี้ค่ะลิต้าแต่งหน้าทำผมเตรียมตัวไปบินอยู่ใช่ไหมคะ มือก็แต่งหน้าไปจ้าแต่ขาเนี่ยกระชับสัดส่วนไปได้ด้วย เพราะว่าเขาสามารถใช้งานได้กับทุกส่วนของร่างกายจริง ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นขาน่อง แขน และที่ลิต้าชอบมากที่สุดเลยค่ะ ก็คือใบหน้านั่นเอง ขอบอกเลยนะคะ ว่าตัวเนี้ยตั้งแต่ลิต้ารู้จักมาเนี่ยประหยัดเงินค่าโบท็อกซ์ไปได้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน และเขาสามารถใช้งานได้ถึง 3 รูปแบบตามการใช้งานของทุกท่านได้อีกด้วยนะคะ เมื่อก่อนหน้านี้ค่ะก่อนที่ลิต้าจะรู้จัก RESTER iSHAKE เนี่ยร่างกายของเราเนี่ยไม่ firm เลยนะคะ แขนย้วยขาย้วย แต่พอได้ใช้งานไปแล้วนะคะ แขนก็ firm มากยิ่งขึ้น กระชับมากยิ่งขึ้น ขาเนี่ยกระชับรูปร่างเนี่ยสวยงามเลยค่ะตอนนี้ ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจ RESTER iSHAKE ตัวนี้นะคะ ติดตามได้เลยที่เพจเก้าอี้นวดไฟฟ้า Rester ค่ะ ขอแอบบอกนะคะว่าเขามีโปรโมชั่นดีๆรออยู่ เยอะแยะมากมายอย่างแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ลิต้าขอเตรียมตัวไปบินก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย